สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์นะคะ วันนี้หนูมากินอาหารข้างนอกนะคะ วันนี้คือแบบ thank you วันนี้เมนูพิเศษคืออยากกินเนื้อย่างมากนะคะ แต่มากินสเต็กแทนนะคะ สเต็กเนื้อเนาะ นี่จานใหญ่มากนะคะ ที่ร้านอาหารนะ ไม่ได้ทำเองนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ มีเอ่อต้มยำหมึกน้ำใสนะคะ ปลาหมึกน้ำใสแล้วก็มีเอ่อกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้กินเลยกินแค่มันบดไปมันอบนะคะ ไม่ใช่มันบด สเต็กนี่ที่นี่เขาจะมีเอ่อมีทั้งมันบดนะคะ แล้วก็มีทั้งมันอบให้เลือก แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเอาเครื่องเคียงอะไรนะคะ แต่หนูสั่งเป็นมันมันอบมาเนาะแบบแบบลูกใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ จานใหญ่มาก เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ อืมเห็นไหมเครื่องดื่ม ไม่อยากถ่ายให้ติดเห็นคนอื่นนะคะ มันมารยาทนะคะ โอเค เราจะลองชิมสเต็กกันก่อนนะคะ อืม sorry ไม่ถนัดนะคะ โอ๊ยหนูกลัวโทรศัพท์หนูหล่นอืมอืมอืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม หนูไม่เอาไม่กินเอาเครื่องปรุงมาลูก เอาเครื่องปรุงไหม ยกไปอีกปรุงไป แซ่บมาก หนูพูดเยอะไม่ได้นะคะเพราะหนูอยู่ในร้านอาหารเนาะเกรงใจคนอื่นเขา อืม มาลอง ต้มยำกันต่อนะคะ ต้มยำปลาหมึก โอ้เผ็ดมากหนูกินกระเทียมเข้าไป ต้มยำหมึกน้ำใส กินคนเดียวนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องช้อนกลางเนาะ อร่อยแต่มันไม่เปรี้ยว ใส่น้ำส้มสายชู หนูสั่งเปรี้ยวๆ อ่า เปรี้ยวๆรสเผ็ดๆนะคะ แต่ที่นี่ เขาค่อนข้างจะแบบรสชาติจะออกนัวนะคะ รสชาติจะออกนัว ไม่เปรี้ยวนะคะ อืม อร่อยแล้ว ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปคือแบบอร่อยเลยนะคะแซ่บเลย เผ็ดนะแต่ไม่เปรี้ยว สำหรับหนู โอเคมาลอง เอ่อ กุ้งอบวุ้นเส้นกันต่อนะคะ โอ้เผ็ด ไวน์ขาวนะคะ ขออภัยสำหรับทุกๆท่านที่ไม่ไม่ดื่มนะคะหลายๆท่านที่ไม่ดื่มเนาะ โอ้เผ็ด นี่ เมื่อก่อนหนูมากินบ่อยมากนะคะร้านนี้ อาทิตย์หนึ่งมา สองถึงสามครั้งนะคะ แต่หลังๆนี่ไม่ไม่ได้มาเลยเพราะว่าย้ายที่อยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มา อาหารอร่อยทุกอย่างนะคะที่นี่แล้วสะอาดด้วย อืม ขออภัยนะคะ เสียงจะดังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะ ติดซอยนะคะ รถผ่านไปมาแล้วก็คนเดิน แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าในร้านก็เยอะ พนักงานก็เยอะนะคะ แล้วก็พัดลมเยอะมากนะคะ มันเป็นห้องโล่งเนาะ ไม่มีแอร์นะคะ ก็อากาศก็จะร้อนนิดหนึ่ง แต่แบบพัด พัดลมเพดานเขาเยอะมากนะคะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เห็นไหม เห็นไหม เยอะมากนะคะ ร้านนี้คือดีมากนะคะ โอเค ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หนูฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพื่อที่หนูจะได้มี อ่า กำลังใจในการทำคลิป ทำวิดีโอต่อ ๆ ไปให้ทุกคนได้ดูได้รับชมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ร่ำรวย ๆ กันทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออภัยด้วยมือเดียวนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอยู่ ถือโทร อืม โอเค